ลำวยเออเออนี่หนูลำนี่นี่หนูลำวยสมัสําจัดหนูฟื้นครับหนูฟื้นแมวครับจำต,ตามสนองมาแล้วมั้วเฮ้ยมันชุบกันเหรอปล่อยคนโหดคนเก่งดวนกันไป แกไม่ <laughs> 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 อรำศพด้วยด้วยโอ้ย M14 ด้วย5ล้าน5แสน15ตาไหนตาไหนทำคอนเทนต์ <c oughs> แบบไม่ต้องไปหาของทำคอนเทนต์ไปอยิงคนโดยเฉพาะเลยได้ไหมครับแต่เอาไปแล้ววิ่งช้าด้วยนะ หนูเก็บสามนี่รูดขากันละแนวเออไห้จากกระสุนอาไอพีสมชื่อมันหน่อย